สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มากิน ข้าวกับยายแอดเดอร์ เนี่ยแล้วงานมาแล้วก็แวะไปเบิ่งเพื่อนนิดหน่อย โมเดอร์โฮปายจ้า ยายแอดโนบุรีรัมย์ยายขเมบานจ้าเอาเรียวแม่ขเมเออจ้าแม่ขเม <laughs> ยายคอยายเจ้าก็ สมเตียฟังเนอะค่ะ มากินข้าวกับปลาสลิดจ้ะ นี่จ้ะ น้ำพริก มีน้ำพริกหนุ่มแล้วก็น้ำพริกตะไคร้จ้ะ ยายชอบกินแบบนี้จ้ะ ซื้อเนื้อมาซื้อกะเพรามาว่าจะผัด ไอ้นั่นก็เลยไม่ผัดแล้วจ้ะเพื่อนๆ เพราะยายทำน้ำพริก นี่ยายไปเก็บผักนี่มาจ้ะ ผักขมทะเล คะน้าทะเล ปลาสลิด 7 ปอนด์ 1 2 3 4 5ได้5ตัว 7 ปอนด์ประมาณ300บ่แพงหรอกจ้ะ หาตัวได้5ตัวจ้ะยายชอบกิน ได้ตั้ง5ตัวเนี่ย ตัวอวบๆน้ำจ้ะ7 ปอนด์ 50
Brought me to a decision. The wedding. I want to set a date.
แซ่บจ้ะ เดี๋ยวมื้ออื่นเสียเอามาไว้ถุงอีกถุงหนึ่ง แซ่บๆกับยายแอดเด้อ
Said if I sign with her, she'll set up an internship for an emerging photographer with one of her top professionals. The internship's for you. Can't wait to see what
กับมือนี่แหละจ้ะ
Get ahead with Home and Away's first look on 5 Star at 6
ยายกินของพวกนี้ยายกินผู้เดียวจ้ะ
At 1:15 or 6 p.m. on
ของแฟนมีไก่อบอยู่จ้ะกินข้าวมื้อละเที่ยจ้ะไม่ได้กินเนี่ยกินขึ้นมาก็กินกาแฟคอนเฟลก ก็แล้วจ้ะ จ้ะกินของกระจกกระเจกกินพวกเค้กกินพวกอัน กระจกกระแจกแม่เพื่อนๆจ๋า พ่อใหญ่ไปหาหมอ รุ่นพวกเฮามันกินจังซี่หรอจ้ะ ยายมีน้ำพริกก็แล้วเด้ กับปลา ครับ เก็บหมู่บ้านค่ะ เก็บผักหมู่บ้านได้คนละกำละกำยายแจก เพื่อนๆก็ไปแจกเพื่อนๆต่อ
Quick Wash for an effortless clean and
ก็ดีคือกันเนาะกับเพื่อนแจกกันกิน คือคนหนึ่งบ่ได้ไปเจ็บคนหนึ่งไปเจ็บกะเอามาแจกกันจ้ะ แค่ผัดแค่ลวก ก็คือบ่ต้องหลาย ไว้น้ำพริกก็แซ่บแซ่บ กินกับปลานิ่นถูกกันถูกกันเพื่อนๆถูกกันแห้ง
We simply make affordable monthly payments so we can get on with the important things in life.
Royal London's Over 50 Life Insurance has a 5-star rating from Defaqto, which is the highest rating they give.
Thanks, Love. Life can be uncertain, but it helps to know Royal London have been
ตอนแรกก็
families for over 150 years.
At Royal London, we want to help you out your insurance. Anyone aged 50 to 80 is guaranteed acceptance with no medical questions. Only insured after just 1 year. 2 million people already
พ่อใหญ่ไปหาหมอ
protect their families.
บอกบายบายเมียเพิ่นว่าเพิ่นสิไปตาย
£7 a month or more, you'll get a £100 welcome gift. Offer ends the 18th of June. Visit royallondon.com/gift or call 0800 3344.
Royal London. 100 degrees boiling, hot, cold, filtered, chilled and sparkling water. All from one tap. Go to quooker.co.uk for
ยามวัยชราจั่งซี้ก็อยู่เป็นหมู่กัน เว้าหยังก็บ่เคยเครียดดอกจ้ะ ย้านแต่ข้อยเครียดจ้ะ <laughs> แต่ก็กับใจเพิ่นเพิ่นบ่เคยเครียดหรอก ก็ดีไปอย่าง บ่เคยเครียด มื้อแลงยายก็เฮ็ดงานต่ออีกสองคนก็พอละจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดงานมื้อละบางเทื่อก็6 ชั่วโมงบางเทื่อก็5 ชั่วโมง
This is a home of getting stuck in. So let's jump in.
ยายอาทิตย์เขาชั่วโมงละ30จ้ะ
There's no waiting on the sidelines.
มันก็พอแล้วล่ะจ้ะเมื่อยแหมเมื่อยมันยืนแล้วมันเจ็บขา
Back out. And this, my friends, is where it starts. Are you ready? Buttons. The stage is set for our best year of entertainment ever.
หลานบ่อึดก็พอจ้ะ แม่มันเลี้ยงบ่ได้ดอกจ้ะ มีแต่ยายคนส่ง มีหลานสามคน บ่ว่าเสื้อผ้าบ่ว่า ค่าเรียนค่าหยัง มีแต่ยายส่ง ก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาอยู่นี่ก็พอซอยได้ก็ซอย พ่อกับแม่มันบ่มีปัญญาอีหลี บ่ว่าอีหยังอะยายเมิด
You're not bland.
ดีนะข่อยเฮ็ดงาน
Typical.
ข่อยบ่เฮ็ดงานข่อยบ่ขอแบมือเงินขอผัวส่งไปบ้านหรอกจ้ะทะเลาะกัน
Mass made.
ดีข่อยมีงาน บ่เคยขอเพิ่น
Definitely not boring. So why buy boring?
อาทิตย์ละ150ปอนด์อาทิตย์ละ200เดือดร้อนก็
Irritated by everyday
ส่งไปให้เมื่อหลาน
There is another way.
ลูกโอ้ยจะคว่ำนะลูกข่อยก็ได้
Mums Tums.
จะขายอยู่หากินหรอกจ้ะจักหน่อยก็มือ สงสารละสงสารหลานก็ส่งๆไปสั่นละเพื่อนๆจ้ะ ซีเรียส เก็บไว้มันเดี๋ยวมันจะหล่นธนาคาร <laughs> ส่งไป
Definitely do it. It'll make you feel really safe. You know what? I do it right now. <laughs> Nice one. Have a good day. Verisure alarms and cameras.
ข่อยกินแต่น้ำได้เพื่อนๆกินข้าวแม่ เพื่อนๆกินคือยายแอดบ่ เป็นคือยายแอดบ่ ขอโทษ
Just £20. That's a whole lot of law. That's half the price.
โอ้แซ่บปลาสลิดจ้ะ กินกับน้ำพริกแซ่บแซ่บเพื่อนๆจ้ะ กินกับมือ น้ำพริกข่าเนี่ยแซ่บอีหลีเพื่อนๆเอาไปเฮ็ดเด้อเบิ่งคลิปยายแอดน่ะ น้ำพริกข่าน้ำพริกตะไคร้แซ่บอีหลี ข่อยสิบ่อยากกินเนื้อแล้วเด้
A woman is charmed by a handsome man with a
กินแต่น้ำพริกกับผักแล้วก็หาปลาหาหยังมากินกับ
seduction at 2:15.
แซ่บ
Channel 5 and My 5 Neighbours. And will Brent finally hand himself in?
Previously, Aaron thinks I should tell you what to do. Nick started to feel like she wasn't a priority for Aaron and David, and it led to some tension. When I have the baby, I'll move back in for
แซ่บอีหลี
You're back on with Harlow and you're keeping it from Mackenzie. What?
You'll keep up your end of the deal.
Oh, yeah.
น้ำพริกตะไคร้แซ่บหอมตะไคร้ หอมตะไคร้เพื่อนๆแจ่วก็แซ่บเมื่อวานตำแจ่ว
All I'm asking is that you check the
เผ็ด
see if it has anything
แซ่บอีหลีถ้าเฮาบ่กินเจเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าไปจักหน่อยเนาะ แต่อันนี้ข่อยเพื่อนเขากินบ่กินอันบ่กินเนื้อสัตว์นะเขากินเจนะ ก็เลยบ่ใส่อีหยังจ้ะ แต่น้ำซีอิ๊วบ่ใส่น้ำซีอิ๊วก็ ซีอิ๊วขาวเนาะ ก็ใส่อัน เกลือ เพราะเขากินเจบ่กินเนื้อสัตว์จ้ะ แล้วข่อยห่อหมกข่อยก็อันนี้แหละนี่แหละแซ่บแซ่บนี่ผักขมนี่แหมเพื่อนๆลองเฮ็ดเด้อ แซ่บอีหลีจ้ะอันนี้บ่ได้แกล้ง แซ่บก็ใบย่อไหมใบย่อห้องๆมันยังไงอันนี้มันเป็นมันๆแล้วมันผักมันบ่เละ ผักมันบ่เละจ้ะเพื่อน
No, not facing this alone, okay?
เริ่มได้ยายแอดเลียมือ เท่าแล้วก็เลอะเลอะละเลื่อน
No, he was just about to
ไปกินแต่น้ำเปลืองแต่น้ำเลยจ้ะ
Brent Colfax, you're under arrest. And you're coming into questioning.
ทั้งน้ำทั้งกาแฟ
Harboring a fugitive. She had nothing to do with it. She just rocked up there. Discuss that at the station.
แซ่บอีหลีเพื่อนๆ โอ้โห ปลานิ่นกินหมดไปสองตัวบ่แซ่บบ่แพงหรอกจ้ะ
Harlow Street, that right?
ปลานิ่น
Satisfied she had her prior knowledge
ได้ตั้งหกตัวไหมจะ7 ปอนด์
Street
7 ปอนด์กว่านี่เอง ประมาณ
SUV's even dragged
300แต่ของแซ่บบ่แพงหรอกจ้ะ
Arlo, let's
บ่แพง เพราะเขาอยากกิน มันอยากกินไหม
Harboring a criminal like that.
But you knew the risks, Paul. I warned you. You had someone to do with this? You had me followed.
Of course I did.
Then how did you know where we were?
มันๆกับเผ็ดๆขอของคัก
I saw your chats
So you told the police? You should have come to me first.
เป็นก็ยายแอดชอบกินปลาว่ะเพื่อน
She should have done days ago when you first made contact.
Yeah, he was waiting.
ๆปลามีอยู่ปลาก็ซื้อมาไว้อยู่จ้ะ
Responsible thing because it was
ก็ทันได้เฮ็ดกิน
leniency.
บางทีซื้อไว้ก็ลืม ลืมก็มีเด้อเพื่อนๆลืมข้าวแล้วเจ้าของมีของ
I was this close to being charged.
แล้วก็
So, let the family fun time commence. What are we in the mood for? Might I suggest a game on the board? Sounds good, although if I smell the hint of a cheat, I'm out.
Really? What does a cheat smell like, huh?
Desperation. With top level protein powder and hair gel.
Me?
Thanks for letting me know, Levi. All right, bye. Brent's been apprehended. He's in custody.
Oh, wow. Well, where did they find him?
Levi didn't say.
Okay, all right. Well, I'll call Anna and Jenna.
โอ้แซ่บ
Sorry, our family fun time.
แซ่บอีหลี
My family drama time.
แซ่บน้ำพริกจ้ะ แซ่บน้ำพริกจ้ะเพื่อน
Yeah, Jenna, hi. Listen, the police have found Brent.
ๆพริกกับปลา
Much, only that he's being held. Okay. All right, hang on a sec. She's asking us to make sure Paul holds up his end of the bargain. Do you know what that means?
สงสัยยายแอดจะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่จ้ะเพื่อนๆโทรศัพท์นี่มัน
So,
เปิดแล้วมันก็เด้งขึ้น
volleyball and I'm ready to
เปิดก็แค่ยายแอดว่างไว้มะมันก็เด้งออกไหม เปิดว่าเออเปิดดูเพื่อนๆน่ะยายแอดแค่เข้าห้องน้ำมันเด้งออกเฉยกลับมาต้องกดใหม่ไหมมันถึงเจ็บเพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเด้อยายแอด
Me all you like.
เบิ่งคนจนจบเด้อ
But if you don't want to play with me, Tony's
เบิ่งจบเนี่ย
No, I totally want to play with you.
เบิ่งจบเนี่ยก็เบิ่งสิบ่ปิวแน่นอน เพื่อนๆ เบิ่งเพื่อนให้จบเด้อเพื่อนๆ
Hello. What's wrong?
ยายอาสิได้แอดขึ้นคิวเร็วเพิ่งมา2 3 4อาทิตย์นี่แหละยาย
Yeah, he read our chats in the school portal.
แอดขึ้นเร็ว
And the police found Brent before
ขึ้นเร็วมากเลย
And now they're never going to believe that he was going to
เฮาคอมๆแม่เพื่อนๆบ่ต้องไปเอาเบิ่งตรงแม่
Held overnight and then
ไปเอาแบบเบิ่งคอมๆอ้อมค้อมอันใดๆยิ่งดีจ้ะอย่าเพิ่งเพื่อนไปหาแล้วก็อย่าเพิ่งกด
Just came when they were
กดมาเบิ่งเร็วแม่เพื่อนๆมันสิเด้ง
And you went to see him? And you knew about
แล้วเพื่อนๆกดมาหายายแอดก็อย่าบอกคำว่า
Major trouble if the
ฝากช่องแน่เด้อจังซี่แหม เบิ่งให้แล้วประกับไปเบิ่งผมแน่เด้อจังซี่นะยายแอดขอร้องอย่าเว้า
Something's wrong there.
มาเบิ่งก็ฮู้กันเองแหละ คือมาเบิ่งนี่ก็ฮู้แล้วจ้ะ
You okay after all the Brent
ก็ฮู้แล้ว
Casa Brunaka earlier?
เข้าไปเบิ่งเองแล้วล่ะเพื่อนๆสำหรับที่นี่ก็บ๊ายบายเด้อมันสิยาวไปจ้ะยายแอดกินต่อค่ะบ๊ายบาย
I wouldn't say that.